สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นครับ
เออเอาวันนี้เนาะมาร่วมงานกับช่องวันละครเนาะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้ลูก
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าเป็นช่องที่ทางบ้านเนี่ยดูบ่อยมาก แบบว่าชอบมากๆ คือถ้าเรื่องละครอ่ะ เรารู้สึกว่าช่องวันก็ยังเป็นเป็นหนึ่งในใจอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าดูแบบหลายๆเรื่องเด่นๆ ก็จะมีมาให้เห็นเยอะมาก แล้วก็พอได้มีโอกาสมาร่วมเล่นเนี่ย มันรู้สึกว่ามันเกินฝันของนักร้องมากๆ เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้สายนี้ แล้วพอมาได้เอ่อมาได้ทำอะไรแบบนี้มันก็รู้สึกดีใจค่ะ มันเกินฝันตัวเอง
อืมอืมบทบาทเป็นยังไงบ้าง
ก็บทบาทนะคะ เป็นลูกน้องของคนที่ชอบนางเอก
อืมก็คือพี่
และ
พี่
พี่ปั้นจันอ่า
พี่ปั้นจัน
แล้วทีนี้นะเขาก็ส่งเราอ่ะไปเป็นลูกน้องของนางเอกอีกที คือให้ไปดูแล
เออ อ่า
อ่า แต่เราอ่ะรู้ทุกอย่าง รู้ความลงความลับอะไรทุกอย่างเลยนะ
เออ
แล้วก็ต้องเก็บความลับไว้ แต่ก็ยังแอบสงสารนางเอก
อืม เออ
อ่า
เป็นตัวกุมความลับของทั้งเรื่องเลยใช่ไหม
ก็ส่วนใหญ่จะรู้ความลับของระหว่างอินทุกับนางเอกกับพี่ปางครับ
เออ อืมเป็นลูกน้องพี่ปั้นจัน
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเตรียมตัวเตรียมใจไปรับมือพี่ปั้นจันยังไงบ้าง
คือตอนแรกอะตอนหนูที่ตอนที่หนูยังไม่เข้ามาในกองอะหนูก็คิดว่า เออ แกอะคงแบบ คงจะนิ่งๆมั้ง
เออเออ
คงจะคือเราก็รู้จักแต่เราไม่ได้ติดตามว่าเขาเป็นแบบนี้
อืม
เราแค่เห็นในโทรทัศน์อะไรแบบเนี้ย สรุปพอมาเจอตัวจริงอะเราก็ตกใจนะ คือมันมันก็ตกใจมากๆตรงที่แบบเขาซนได้ขนาดนี้เลยเหรอเออ
เออใช้คำว่าซนกับพี่ปั้นจันเลยนะเนี่ย
ซนเลย คืออยู่ไม่นิ่งเลย
เออ
ถ้าสมมุติว่านิ่งแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาจะมายุ่งกับเราแล้ว
เออ
คือจะแกล้งทุกคนเลยนะ ถ้าไม่แกล้งหนูก็ไปแกล้งนางเอกแกล้งคนนู้นแกล้งคนนี้แกล้งไปหมดทุกอย่าง ผู้กำกับยังแกล้งอ่ะเออ
เออ โอ้โห
แล้วเขาก็แบบชอบมาขู่ว่า เฮ้ย ฉากนี้เล่นไม่ดีเลยนะเขามาแกล้งอะไรแบบเนี้ย
โอ้เหรอ
แล้วหนูบางทีหนูก็
เออ
คือเราก็เราก็เอาคืนในแบบของเราอ่ะอ่า
อ่า
ประมาณนั้นครับ
เออเราก็ไม่ได้กลัวเขาเนาะ
ไม่กลัว
เอออ่าอ่ะเรื่องนี้เห็นบอกเมื่อกี้บอกว่าสนุกเล่นเล่นเป็นตัวเองได้พูดภาษาใต้ด้วยอะไรด้วยเป็นยังไงบ้างตรงนี้
ใช่ครับ ก็มัน ได้เล่นเป็นคนใต้แท้นะคะ แล้วก็พูดใต้แล้วมันรู้สึกว่าเราชินปากเราโอเค มันเข้ากับเรามันสบาย มัน smooth ไปหมด
เออ
แล้วก็ถ้ายากเนี่ยน่าจะยากตรงที่จำบท เพราะว่า
เออ
เราอะถนัดจำเนื้อ ไม่ได้จำเป็นคำพูด แต่พอมาลองแล้วมันก็มันก็โอเคค่ะ
อืมไม่ก็คือสามารถยังจำได้จำอะไรได้
ยังจำได้เล่นเป็นตัวเองนิสัยก็คือคล้ายๆกันเลย
เออเรื่อง acting คือไม่ห่วงเลย
ไม่ห่วงครับ
เออ <laughs> แล้วเรื่องนี้สนุกยังไงบ้างพอได้ร่วมงานกับพี่ๆทั้งช่องวันหลายๆคนเนาะ
อืมมันสนุกตรงที่ เอ่อ จริงๆอ่ะหนูคิดว่าการถ่ายละครอ่ะมันยุ่งยาก แต่พอมาได้อยู่กับพี่ใหม่ได้อยู่กับพี่ๆที่เอ่ออยู่ในกองเนี่ย เรารู้สึกว่า เขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราผ่อนคลายด้วยทำให้เราแบบไม่รู้สึกว่าเราตื่นเต้น คือสนิทกับเราตั้งแต่วันแรก friendly เข้าหาเก่งมากแล้วแบบน่ารักกันทุกคนเลย พี่ๆคือน่ารักมาก ไม่มีใครหยิ่งสักคนเลย คือเราอ่ะเรากลัวว่าเรากลัวว่าเฮ้ยถ้าเขายิ่งดังอ่ะเขายิ่งเขายิ่งแบบจะยิ่งหยิ่งหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วไม่มีใครเป็นแบบนั้นเลย พี่ๆให้การต้อนรับแล้วก็ให้การดูแลเป็นอย่างดีมากๆเลย รู้สึกดีใจมากๆ ดีใจมากๆเลยค่ะ แม่หนูดีใจยิ่งกว่าหนูอีก <chuckles>
เออเออเออ <laughs> คุณแม่มากองด้วยตลอดเลยไหมมามาอะไรอย่างงี้
ก็ เอ่อถ้าสิบครั้งอ่ะแม่จะมาแค่สี่
อ่า
ส่วนอีกหกอ่ะแม่จะเฝ้าหลานอยู่ที่บ้าน
เออ
ติดหลานมากกว่า
อ๋อแต่ก็แอบแอบมาหวีดพี่ๆหน่อย
ใช่ <chuckles>
<laughs> อ่ะแล้วเราเป็นไงติดใจไหมพอได้ลองมาเล่นละครแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็รู้สึกยังไม่ถึงกับคำว่าติดใจแต่เพราะด้วยด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้ถนัดด้านนี้มากกว่าแต่ถ้าสมมุติว่าคนภายนอกหรือว่าเรื่องนี้ลอง on air ไปแล้วเราไป ดูว่า เขาคอมเมนต์ยังไงบ้างเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างอย่างน้อยอ่ะถ้าสมมติว่ามันเป็นคอมเมนต์หรือความคิดเห็นที่ดีหรือว่าบวกอ่ะเราก็รู้สึกว่าโอเคเราทำได้ดีนะ
อ่า
งั้นเราก็อยากเล่นอีกแต่ถ้าสมมติว่ามัน เขามองว่าไม่โอเคหรือว่าอะไรเราก็คงต้องปรับต่อไปส่วนถ้าทางผู้ใหญ่จะให้โอกาสเราก็คงต้องคว้าไว้ก่อน
เออเนาะก็เดี๋ยวก็รอติดตามผลงานเนาะ
ครับผม
อ่ะงั้นให้ฝากละครหน่อยลูก
ค่ะก็อย่าลืมนะคะดูเรื่องบุหงาส่าหรีนะคะทางช่องวันนะคะทุกพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งนะคะก็จะมีหนูเอียดอยู่บาง อี พี บ้างวับวับแวมแวมนะคะก็ยังไงฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อะไรเรื่องนี้ร้องเพลงด้วยไหมในเรื่องเรื่องบุหงาส่าหรี
ร้องเพลงไม่มีแต่จะรำมโนรา
อ่าอุ้ย
แต่ว่าไม่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเต็มตัวนะเพราะเราอ่ะไม่ได้รำเก่งขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ มันก็มีให้เห็นน่ะ
อ่า
ก็แสดงความเป็นใต้ไปครับผม
อ่า โอเคค่ะเรียบร้อย